โรงเรียนวัดบึงลาดสวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ สิบ ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
มีผู้บริหารจำนวน สอง คน ข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบห้า คน และบุคลากรทางการศึกษาเจ้าหน้าที่อื่นๆ หก คน ข้อมูลห้องเรียน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน สี่ ห้องเรียน ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบสอง ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หก ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ห้องเรียน
มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบหก คน โรงเรียนวัดบึงลาดสวายได้รับการอุปถัมภ์จากพระสุเมธมุนี เจ้าอาวาสวัดบึงลาดสวาย และพระธรรมโพธิมงคล เจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะภาคสอง
นายอำนวยขันจำนง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีนายภูวเดชสว่างวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบึงลาดสวาย ทั้งนี้ยังเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่สามตำลึง โรงเรียนบ้านรางประหมอ โรงเรียนบ้านคลองพระมอพิสัย และโรงเรียนบ้านคลองนกกระทุง
ข้อเสนอแนะจากการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ผ่านมา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ควรมีการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอย่างต่อเนื่อง จัดเวทีการนำเสนอและแสดงผลงานของเด็กด้วยการจัดนิทรรศการแสดงผลงานเพื่อเผยแพร่กับหน่วยงาน หรือสถานศึกษาใกล้เคียง มาศึกษาดูงานและขอคำปรึกษาเพื่อพัฒนาต่อยอดต่อไป โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนมีการเปิดบ้านวิชาการเพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียน มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ควรสนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษาทุกคนมีความรู้และความสามารถในการสืบค้นข้อมูล สารสนเทศ มีการจัดทำห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ไว้ให้บริการ เพื่อสืบค้นข้อมูล โดยสถานศึกษาได้สนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษาทุกคนมีความรู้ความสามารถ ตลอดจนจัดทำห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ไว้ให้บริการเพื่อสืบค้นข้อมูลสารสนเทศ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ครูควรจัดทำเป็นสื่อบทเรียนเพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เผยแพร่ผลงานสู่เด็กอื่น ชั้นอื่น และหน่วยงานอื่นต่อไป ทั้งนี้สถานศึกษาได้สนับสนุนให้คุณครูจัดทำสื่อเพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ตลอดจนเผยแพร่ผลงานการจัดทำโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน การเตรียมความพร้อมรับการประเมินในระดับการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โดยคุณครูประจำชั้นจะมีการบันทึกสุขภาพเด็กชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง และจัดกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมสุขภาพร่างกายของเด็ก หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ ด้วยการส่งเสริมกิจกรรมพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ให้มีความคิดจินตนาการที่สร้างสรรค์ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการทางด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟังพูดสื่อสารโต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพสัญลักษณ์ คำ และสามารถขีดเขียนได้ตามลำดับสมวัย หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์และจิตใจ ด้วยการส่งเสริมให้เด็กๆมีความสุข ร่าเริง แจ่มใส และแสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น
หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการทางด้านสังคมและคุณธรรม ด้วยการส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้แก่ผู้เรียน สามารถยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีจิตสาธารณะและมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยการจัดให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยม ที่ส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กปฐมวัย มีสวัสดิภาพและความปลอดภัย และมีการสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ สองจุดสอง กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการของการศึกษาปฐมวัยให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยผู้บริหารสามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูหรือผู้ดูแลเด็กและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรับผิดชอบ สามารถรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกฝ่าย สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครูหรือผู้ดูแลเด็กและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการส่งเสริมให้ครูหรือผู้ดูแลเด็กและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาวิชาชีพ และพัฒนาความรู้และทักษะในการคุ้มครองความปลอดภัยของเด็ก สองจุดห้า การนิเทศครูหรือผู้ดูแลเด็กและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารจัดให้มีการนิเทศและประเมินการปฏิบัติงานของครูและผู้ดูแลเด็กอยู่เสมอ สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์เรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย สถานศึกษาจัดให้มีสื่อวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีและของเล่นที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามพัฒนาการของเด็ก สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งการเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โดยมีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรม สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยภัยพิบัติ โดยมีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค สองจุดเก้า กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยครูหรือผู้ดูแลเด็กสังเกตและบันทึกลักษณะพัฒนาการหรือพฤติกรรมของเด็กตลอดจนการเยี่ยมบ้านนักเรียน และขอความร่วมมือจากผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สองจุดสิบ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอกเพื่อสื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัยและการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย สามจุดหนึ่ง หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีความยืดหยุ่นตามบริบทของสถานศึกษา สามจุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ผ่านการเรียนรู้การเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยครบทุกด้าน จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีและคุณลักษณะที่พึงประสงค์เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของเด็ก สามจุดสาม ครูหรือผู้ดูแลเด็กประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมีวิธีการวัดและประเมินพัฒนาการของเด็กทุกด้านอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือเด็กอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล ข้อเสนอแนะจากการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ผ่านมาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านคุณภาพของผู้เรียน สถานศึกษาควรนำผลที่ได้จากการทดสอบจากหน่วยงานภายนอก มาประกอบการพิจารณาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการประเมินประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการ โดยนำผลที่ได้จากการทดสอบจากหน่วยงานภายนอก เช่น เอ็น ที โอ เน็ต มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศและภาษาไทย ส่งเสริมความสามารถทางทักษะวิชาการในระดับโรงเรียน กลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เพื่อการสื่อสาร จัดหาสื่อเทคโนโลยีเพิ่มเติมเช่น แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก เพื่อให้ครูผู้สอนใช้ในการจัดกิจกรรม Active Learning และให้ผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ควรมีการจัดทำข้อเสนอแนะของแต่ละกิจกรรมเพื่อประโยชน์ในการนำไปวางแผนในการพัฒนาในครั้งต่อไป โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำรายงานผลปฏิบัติงานครึ่งปีและประจำปี พัฒนาระบบสารสนเทศให้บุคลากรในสถานศึกษาสามารถเรียกใช้งานได้ จัดทำเครื่องมือเพื่อการเก็บข้อมูลหรือสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน ในการดำเนินงานประกันคุณภาพ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษาควรพัฒนาสู่นวัตกรรมหรือแบบอย่างที่ดี โดยส่งเสริมคัดเลือกบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีข้อมูลสารสนเทศ สถานศึกษาจึงมีการชี้แจงรายละเอียดในการดำเนินงานการจัดทำเครื่องมือเพื่อการเก็บข้อมูล คัดเลือกบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี จัดทำข้อมูลตามระบบใช้โปรแกรมข้อมูลสารสนเทศในการอบรมในโปรแกรมต่างๆ โดยมีผู้บริหารกำกับติดตามและให้ข้อเสนอแนะ พร้อมสนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษามีความรู้ สามารถใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การเตรียมความพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนวัดบึงลาดสวาย มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผ่านการจัดกิจกรรมในโครงการที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อาทิเช่น กิจกรรมรณรงค์ต้านยาเสพติด กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมสร้างภาคีเครือข่าย และกิจกรรมรักษาศีลห้า หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจความถนัดด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และสามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนวัดบึงลาดสวายได้ดำเนินการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา โดยผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนกันร่วมกันวางแผนกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา ที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาแห่งคุณภาพ พัฒนาด้วยนวัตกรรม บริหารแบบมีส่วนร่วมของชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาพดี วิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยสามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ รับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการประชุมพัฒนาครูและบุคลากร ส่งเสริมให้มีการอบรมและการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน ตลอดจนสานสัมพันธ์ชุมชน เผยแพร่ข่าวสาร เอกสารและวารสาร ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ทำให้ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ ในระดับ เอ เอ จัดกิจกรรมการนิเทศภายในเพื่อกำกับติดตามตรวจเยี่ยมชั้นเรียนในระดับทุกชั้น สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการรายงานการประชุม แบบบันทึกการปฏิบัติกิจกรรมตลอดการจัดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี ผ่านการจัดกิจกรรมตามโครงการที่ได้กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงานโดยการนำผลการประเมินไปใช้ในการจัดคุณภาพเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ช่วยเหลือแนะนำและส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ทำให้โรงเรียนวัดบึงลาดสวาย มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้หรือ Best Practice ในระดับดีเยี่ยม
ทั้งนี้ยังสนับสนุนให้ครูผู้สอนได้มีวิทยฐานะที่สูงขึ้น ผ่านระบบ ดี พี เอ
Everybody say good morning teacher.
And
Beautiful garden. Kitchen and dining room. Dining room. There is a sofa in the living room.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ธรรมะสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้เราเรียนสระอะไรไปคะ อ่าสระอี เราเรียนเรื่องของรูปร่าง ลักษณะของมัน ลักษณะของสระอีนี่คือเป็นยังไงคะเด็กๆจำได้ไหม อ่า เหมือนร่มแล้วมีหยดฝนลงมาหนึ่งหยดใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป ดอเด็กอยู่ในดอเด็กอยู่ใน ออกมาผสมสระอี อ่ะ วางตรงไหน อ่ะเด็กๆอ่านว่าอะไรคะ
สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยีสื่ออุปกรณ์และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษาได้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่มีความปลอดภัยทั้งในชั้นเรียนและนอกห้องเรียน โดยการซ่อมบำรุงพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ ด้วยการจัดโครงการและจัดสรรทรัพยากรสนับสนุนด้านสวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางป้องกันโรคอุบัติภัย และภัยพิบัติ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โดยการจัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างเป็นระบบ ทำให้ได้รับผลการประเมินระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาในระดับสถานศึกษาเข้มแข็ง และได้รับผลงานประเภทดีเด่นระดับเพชรในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สองจุดสิบ การสร้างเครือข่ายผู้ปกครององค์กรและชุมชนเพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ด้วยการมีการประชุมครู ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครอง มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์
ได้ดำเนินงานตามโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษา จนประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลมากมาย อาทิ Best Practice ครุชนคนคุณธรรม ครูดีเด่น เอ็น พี ทู Awards รางวัลระดับดีเยี่ยมประเภทนวัตกรรมด้านการบริหาร สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมีส่วนร่วมของผู้เรียนผู้ปกครองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคลต่อไป โรงเรียนวัดบึงลาดสวายขอขอบพระคุณค่ะ